ครับส่วนมากเขาก็ จะเปรียบหญิงสาวเป็นดอกไม้นะ บางทีดอกไม้ก็มีต่าง พันธุ์นะครับนานาพันธุ์นะ สีสันก็หลากสีสันอีกนะครับ ที่มีคุณค่าหน่อยก็เป็นดอกกุหลาบนะ ดอกฟ้าดอกอะไรก็แล้วแต่ ที่บางทีถ้าเป็นดอกไม้ หนุ่มดอกไม้สาวก็พอว่าอยู่นะทีนี้เป็นดอกไม้ เหี่ยวก็คงจะหมายถึง สาวที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยนะครับ แถมเป็นดอกไม้ริมทางอีกดอกไม้ริมทางนี่ก็ <coughs> ใครจะเชยชมก็ได้ ก็แสดงว่า คุณค่าของดอกไม้นั้นลดลงไปนะครับ งั้นมาดูดอกไม้เหี่ยวริมทาง <laughs> เป็นยังไงนะครับ เดินแรมรอนมาไกลใจหดหู่ บางครั้งลุกต่อสู้บางคราถอย ส่วนฟูเฟื่องเรืองเรื่อดูเหลือน้อย เปิดรับความเหงาหงอยมาทักทาย อยู่คนเดียวเปลี่ยวเศร้าร้าวรันทด แวดล้อมโศกสลดไม่เหือดหาย กรีดหัวใจให้เจ็บปวดอยู่ไม่วาย หมดสิ้นแล้วความหมายภาพลวงตา <coughs> เฝ้าแอบมองเขาชื่นชูอยู่ห่างๆดอกไม้เหี่ยวริมทางเสนอหน้า กลิ่นไม่หอมไร้กลีบสีที่ทายท้า ท้อแท้อ่อนแรงล้าย่ำยีใจ เพียงดอกไม้ไร้ศักดิ์มาทักถาม ให้ฤดีบ้าจี้ตามแล้วใช่ไหม เป็นต้นไม้ริมทางผลิดอกใบ ใครผ่านมาผ่านไปก็เชยชม มาวันนี้เหลือไว้ดอกไม้เหี่ยว กลิ่นจืดสีซีดเซียวชวนขื่นขม ถูกใช้งานไม่มีใครให้น้ำพรม จึงระทมเหี่ยวทิ้งอยู่ริมทาง หดหู่ใจสิ้นหวังบนทางผ่าน เหงาท้อแท้ซึมซ่านอยู่ไม่สร่าง คืนวันแห่งความเศร้าไม่จืดจาง ดอกไม้เหี่ยวริมทางตอกย้ำนัก สวัสดีครับ